สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับพวกเราค่ะ นักศึกษาสาขาการจัดการนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่ถนนสิโรรส 4ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรามีอะไรจะให้ท่านผู้ชมดูค่ะ เดี๋ยว เป็นอะไรไงถ้าเป็นก็คือภาษาไทยเป็นคำว่าอะไรคะ
เขาว่าขนมโบราณ
ขนมโบราณ
นี่หลักๆใส่ปีนี้ปีที่8แล้วนะครับ ในกระทะนะครับ อาเปเลเง ในก้มสลามยามเช้านะครับผมชื่อ สุกรีนะครับเชฟกีก็ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณ
อันนี้เรียกว่าขนมอะไรเหรอคะ
นี่ที่ผมจะทำตอนนี้คืออาเปเลเง
อาเปเลเงนี่เป็นภาษามาลายู
เป็นภาษามาลายูแล้วก็ภาษามาลายูเขาเรียกว่าอัปปนอัปปนพอมาเป็นภาษาไทยก็อาแปนี่ครับหลักๆคือไข่นะครับ นี่ผมจะทำเลยนะครับ
อาเปเลเงถ้าเปก็คือภาษาไทยเป็นคำว่าอะไรคะ
เขาว่าขนมโบราณ
ขนมโบราณ
นี่หลักๆใส่ไข่เลยนะครับ
เปิดร้านมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้ปีที่8แล้วนะครับ นี่ครับไข่แล้วก็แป้ง ครับจัดไปเลยลูกต่อลูกเลยนะครับ
ทำไมถึงคิดจะเปิดร้านขายขนมอาเปเลเง
อ๋ออันดับแรกคือชอบกิน
ชอบกิน
แล้วก็ คือทำแล้วมีความสุขก็เลย มาทำดูเนาะ เพราะว่าขนมนี้ก็หายากแล้ว นี่ครับ ในกระทะนะครับ อาเปเลเง
สูตรนี้คิดเองใช่ไหมคะ
ก็สืบทอดมารุ่นต่อรุ่นนะครับ
อ๋อ
นี่ครับที่มาที่ อะไรนะชื่ออะไรเงนี่ครับคือการเลเงนะครับ คือการร่อน
คือการร่อนอ๋อ
เลเงคือการร่อนนะครับ
ค่ะ ปกติเปิดปิดกี่โมงคะ
ร้านเราจะเปิด6 โมงเช้า ถึง 10 โมงกว่าๆนะครับ ก็เราก็จะปิดแล้วนอกจากว่าเราจะมีออเดอร์เราก็จะต่อเวลานะครับ
แต่ถ้าหมดเร็วก็ปิดก่อนใช่ไหมคะ
หมดเร็วก็ปิดก่อนนะครับ อะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามาเช้านิดหน่อยเราจะมี3รสแล้วก็3แบบนะครับ รสที่ 1รสดั้งเดิม
มีแป้งแล้วค่ะ
ก็รสนี้ดั้งเดิมแล้วก็มีรสชาโค แล้วก็ใบเตย ประมาณ1 นาทีนะครับ ไม่เกิน1 นาทีก็สุกแล้ว สุกแล้วครับ
เร็ว
นี่ คือหลักๆเราจะกินกับมะพร้าวนะครับแต่ว่าบางคนกินกับซอสกินกับอย่างอื่นก็ได้นะครับ นี่ครับ
สมมติว่าถ้าตอนเช้าแป้งแต่ละสีนี้ทำจากอะไรบ้างอะคะ
ก็แป้งเรา มีรสดั้งเดิมก็แป้งทั่วไปแป้งหมี่ทั่วไปแล้วก็ถ้ารส charcoal ก็จะใส่ผง charcoal แล้วก็ใบเตยแล้วก็รสใบเตยนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนที่สองก็ใส่มะพร้าว
ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้มาแล้วนะคะขนมอาเปแรงเงค่ะซึ่งทุกคนเห็นไหมคะชิ้นใหญ่ขนาดนี้แค่10 บาทเองค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาลองชิมกับเพื่อนๆกันค่ะ
กินเลย
ฉีกพร้อมกันค่ะ อาจารย์ให้รีวิวช่วงทำนะร้อนค่ะยังร้อนอยู่เลย
มาก
อุ้ย
หอมมาก อร่อยก็อร่อยมาก
เดี๋ยว ให้ดูไส้นะคะ
อุ้ย
นี่ค่ะ
ใช่แบบ อร่อยมาก
ร้อน
ร้อนอ่ะเธอ
นุ่ม อร่อยมากค่ะ
นุ่มแล้วก็อร่อยมาก
ใช่ค่ะ
หอมไข่เยอะมาก
นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะก็สามารถได้มาได้ที่ซอยไหนคะ
สามารถ ใส่สีค่ะ
ซอย 4 สิโรรส
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาเจอกันได้ที่ร้านอาแบะ
หรือว่าถ้าเพื่อนๆมาไม่ถูกก็สามารถปักหมุดใน Google ได้เลยนะคะเอาไปเลยไงหรือว่าถ้าใครสนใจจะสั่งแบบเป็นจัดเบรกหรือว่าหลายๆชิ้นนะคะก็สามารถโทรหาอาแบได้ค่ะเดี๋ยวเราจะปักหมุด ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ
ข้างล่างนี้นะคะ
ข้างล่างค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็ขอไปกินก่อนนะคะอาเปเลยไงนี่ค่ะไส้มะพร้าว
บาย